เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าวงจรชีวิตของผีเสื้อแพนซีสีน้ำตาลเป็นอย่างไร วันนี้น้ำโมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไข่นะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 4-6 วันถึงจะกลายเป็นตัวอ่อนครับฟักออกมาเป็นตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนก็คือหนอนนะครับ หนอนมีลักษณะเป็นสีตัวสีดำครับ แล้วก็หน้าเป็นสีแดง หน้าเป็นสีส้มนะครับ มีขาหลายขานับไม่ถ้วนนะครับ อาหารของหนอนก็คือต้นต้อยติ่งครับ มันก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้าระยะดักแด้ ต้องใช้เวลาประมาณ 4-7 วันถึงจะกลายเป็นดักแด้ครับ ดักแด้มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลครับ ห้อยกับกิ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณ 7-10 วันถึงจะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะครับ ผีเสื้อตัวเต็มวัยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีปีกนะครับ ปีกจะเป็นสีน้ำตาล ถ้า กางออกแล้วมันจะเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนข้างในจะเป็นสีส้มนะครับ น้ำโมจะปล่อยผีเสื้อบินสู่ตามธรรมชาติกันแล้วนะครับ โอเค น้ำโมจะปล่อยแล้วนะครับ ไปแล้วครับตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ ไว้เรียนรู้เรื่องต่อไป กับน้ำโมคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้น้ำโมต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย